เอาเรื่องของคุณเอกภพก่อน
ค่ะ
คุณเอกภพเนี่ยคือพนักงานบริษัทไอทีคุณผู้ชมฮะเขาไปร้องเรียน แล้วเขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้ตัดภาพไปทางผู้เสียหายเลยฮะคุณเอเนี่ยแกเล่าให้ฟังบอกว่าในอดีตเลยเนี่ยแกเองเนี่ยไปร่วมลงทุนหุ้นลงทุนเนี่ยเหมือนกับเปิดร้านกับเพื่อนแล้วปรากฏตอนหลังเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้น
ค่ะ
มันมีการยืมเงินเพื่อนมาเนี่ยประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน แต่แกก็ใช้หนี้ไปแล้วนะ เท่ากับว่าตอนนี้แกเหลือหนี้กับเพื่อนเนี่ยสามหมื่นห้าพันซึ่งตอนแรกเลยเนี่ยคุณเอก็บอกเออ
ค่ะ
ก็ทำงานแล้วก็คิดว่าการทำงานเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นการใช้หนี้ให้กับเพื่อน ปรากฏว่ามันไม่ใช่ฮะอยู่ๆเลยเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เพื่อนเอาลูกน้องมาบุกที่หอพักแล้วการมาบุกที่หอพักครั้งนี้เจ้าตัวบอกผมโดนอุ้มตัวขึ้นรถด้วย
ค่ะ
แล้วเหมือนกับใส่ถุงดำแล้วไปบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วผมก็โดนกระทืบนี่เขาเบลอจนหมดเลยนะฮะเลยไม่เห็นแผลเลยมีภาพที่เห็นแผลบ้างไหมนี่ฮะเบลอจนไม่เห็นอะไรเลยที่คอนะฮะเจ้าตัวกำลังบอกว่าเหมือนโดนเจ้าหนี้สั่งมาอุ้มแล้วก็กระทืบโดยการเอาถุงดำคลุมหัวไประหว่างทางล่าสุดวันนี้หลังจากที่เอเนี่ยมาร้องเรียนผมอยากให้คุณผู้ชมดูภาพสักนิดนึงนะฮะมันจะมีภาพในส่วนของวงจรปิดถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งมันจะเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยวันนี้ให้ดูภาพวงจรปิดก่อนที่คอนโดของคุณเอ
ค่ะ
คุณเอส่งภาพคอนโดวันที่จะโดนอุ้มเนี่ยมาให้ดู
อืม
ภาพที่หนึ่งครับมันจะเป็นภาพบันทึกไว้ตอนบ่ายสองโมงสิบเจ็ดนาทีโดยในภาพจะเห็นว่าทางด้านเชนเชนเนี่ยก็คือคู่กรณีนะครับผู้ชมฮะคู่กรณีเนี่ยเป็นเหมือนกับกระเทย
สาวสอง
สาวสองมาหาที่ห้องพร้อมกับบรรดาพลพรรคแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่า
ค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันจะมีภาพนี่อันนี้คือบรรดานุกโอ
ค่ะ
นุกโอคือใครจิตดี
นุกโอนะคะ ก็เป็นเพื่อนเหมือนกันค่ะ
กับเชน
ใช่
ก็คือเป็นพวกเดียวกันกับพวกก่อเหตุถูกไหมฮะกล้องอีกมุมหนึ่งเนี่ยจะเห็นในเชนเนี่ยคุณผู้ชมฮะพยายามจะเดินเข้าไปบิดกล้อง
ค่ะ อืม
เหมือนขนคนมาเพื่อจะมาอุ้มเขาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ขอดูอีกตัวหนึ่งฮะภาพที่ในเชนเนี่ยจะเดินไปหักกล้องวงจรปิดของคอนโดเพื่อไม่เห็นนาทีอุ้มทางด้านคุณเอเดี๋ยวดูนะฮะอันนี้กำลังขยับกล้องนี่นี่ฮะ
อืม อืม ค่ะ
เหมือนกับให้เข้าใจง่ายคือแก๊งอุ้ม
อ่า
จะบิดกล้องไปทางมุมอื่น
กดลงมาเลย
เออกดลงฮะ
อืม
นี่ แล้วเปิดคู่กันก็ได้ตอนนี้บรรดาคนก่อเหตุที่แห่กันมาที่คอนโดของคุณเอเปิดคู่กันนะฮะกับภาพมุมหักกล้องลงกับพื้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแก๊งอุ้มเนี่ยมันก็จะต้องมีในเชนคนหนึ่งซึ่งเป็นกระเทย
อืม
มีนางสาวโอแล้วก็ในนุก
ค่ะ
เท่ากับว่าแก๊งอุ้มตอนบุกมาเนี่ยมีสามคนถูกไหมฮะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นพยายามจะบิดกล้องเพื่อไม่ให้จับภาพตอนที่เอาถุงดำคลุมหัวคุณเอแล้วลากออกมาจากคอนโด
อืม ค่ะ
เพราะเอเนี่ยให้ข้อมูลกับเราว่าหลังจากโดนแก๊งอุ้มมาอุ้มตัวเสร็จเขาต้องขึ้นไปในรถพอเขาขึ้นไปในรถเสร็จสับปุ๊บเขาโดนไปที่บ้านอีกหลังหนึ่ง โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะขบวนการที่อุ้มทำร้ายเขาให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่ามีตัวละครเป็นใครบ้าง
ค่ะ อืม
เขาถูกอุ้มไปที่บ้านของนายเบนซ์
ค่ะ
พออุ้มไปที่บ้านของนายเบนซ์ปรากฏว่าโดนนายเบนซ์เนี่ยนะฮะทำร้ายร่างกายโดยภาพของคุณเอที่บาดเจ็บทั้งหน้าเขาบอกว่าพอไปถึงบ้านนายเบนซ์เขาโดนท่อนเหล็กตีแล้วนายเบนซ์นำปืนลูกโม่นะฮะมาถือสองกระบอกเหมือนกับมาข่มขู่เขาโดยเอาปืนจ่อขมับแล้วบอกว่ามึงอยากโดนกระสุนฝังหัวหรือไม่แล้วยังไม่พอเขาบอกว่าเขายังโดนเอาค้อนปอนมาขู่ในทำนองที่จะเอาค้อนปอนตีหัวเขาอีก
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้นายเบนซ์คือเจ้าของบ้านที่เขาโดนอุ้มไปยังชวนเขาเล่นเกม รัสเซียนรูเล็ต
เออใช่
ใช่ไหม ก็คือเอากระสุนใส่เข้าไปหนึ่งนัดในปืนแล้วก็สุ่มยิงใส่หัว
อืม ค่ะ
ว่าจะเปรี้ยงหรือไม่เปรี้ยง
อืม
สุดท้ายเจ้าตัวบอกกลัวมากตอนนั้นคุณผู้ชมฮะแล้วโดนข่มขู่ต่างๆนานาจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเขาต้องยอมโอนเงินนะครับให้กับทางด้านของนายเบนซ์
ค่ะ
เห็นบอกว่าเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยโอนรอบละ สองหมื่น ห้ารอบ เป็นเงิน หนึ่งแสนบาทจนกระทั่งสุดท้ายแก๊งที่มาอุ้มจึงนำบัตร เอ ที เอ็ม ของคุณ เอ ไปกดเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม อีกอีก เจ็ดพัน บาทหลังจากนั้นก็เอาถุงดำคลุมหัวคุณ เอ แล้วก็ขึ้นรถแล้วเอามาส่งกลับคอนโดเจ้าตัวเลยบอกนี่เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจมากเพราะเดิมทีติดหนี้เพื่อนแค่ประมาณ สามหมื่นห้าพันแล้วดูเหมือนกับโดนอุ้มเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะถ้าลำดับเหตุการณ์เลยเนี่ยว่า เอ โดนอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็ตั้งแต่แก๊งอุ้มมาที่ห้องพัก
อืม
แล้วเอาถุงดำคลุมหัวแล้วบิดกล้องวงจรปิดตามที่คุณผู้ชมเห็นหลังจากนั้นแก๊งอุ้มเอาไปต่อที่บ้านของเบนซ์ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเอาปืนขู่รุมกระทืบและยิ่งไปกว่านั้นขู่โดยการที่จะเอามีดกับอาวุธปืนเนี่ยนะฮะสับเพื่อที่จะให้ชดใช้เงินแต่เงินที่ตัวเองต้องคืนเบ็ดเสร็จกลายว่า หนึ่งแสนบาทสิ่งที่เขาตกใจเลยก็คือพอไปถึงที่ห้องของเบนซ์เบนซ์มีการพกอาวุธปืนถึงสองกระบอกจนในที่สุดคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวต้องยอมกดโอนเงินให้ก่อนจะโอนเงินเนี่ยเห็นบอกว่าต้องโทรศัพท์ไปหาทางด้านญาติด้วยเพื่อให้ญาติก็คือโอนเงินกลับมาให้เขาก่อนแล้วเขาจะได้โอนเงินให้กับกลุ่มของเบนซ์อีกต่อหนึ่งฟังเสียงผู้เสียหายเปิดใจหน่อยฮะ ไอ้ครับที่ให้สัมภาษณ์ครับ
คนนี้ให้ได้
ไม่ปลอดภัย
มันไม่ปลอดภัยกับเราทุกคน
ตอนนี้เราอยู่แบบอย่างหวาดระแวงไหมต้อง
ใช่ครับ
เขายังตามทวงอยู่ไหม
เขาไม่ตามทวงหรอกแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ผมไม่ใช้หนี้ให้ครบ
ครบดีล
ครบเดียวหกเดือนหกแสนเนี่ยจากเงินสามหมื่นห้าเนี่ยมันไม่มีความเป็นธรรมอะไรเลย
เขาจะขอเดือนละแสนเลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่ใช้ไปแล้วสองแสนกว่าแล้วนะเนี่ย
ถ้าเรียกว่ารวมข้าวของก็ใช่ ถูกต้องครับ
แต่เขาไม่คิดเขาคิดเอาแค่แสนหนึ่งเหลือห้าแสน
เขาคิดแค่เงินสด
เหลือห้าแสนไหมเนี่ย
ถูกต้อง
เราต้องส่งอีกห้าแสน
ใช่ครับ
จำนวนห้าเดือนก็ถึงจะจบ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เราก็เลยมากลัวจะเกรงไม่ใช้เรากลัวโดนทำร้ายก็เลยมาร้องถูกไหมเนี่ย
ใช่ครับ
รอบต่อไปต้องส่งเมื่อไหร่ตามที่เขาบอก
วันที่สิบแปดเดือนหน้าครับ
สิบแปดเดือนหน้า
ก็คือเดือนดิวครบเดือนพอดี
ครบเดือนพอดี เขาเล่า
ครับแล้ววันนี้ที่มุมหนึ่งน่าสนใจก็คือที่เราพูดถึงตัวละครก็คือเบนซ์ที่เอาปืนมาข่มขู่ถูกไหมฮะแล้วก็เอามีดมาข่มขู่ปรากฏว่าเอเล่าให้เราฟังบอกเบนซ์อ้างว่าเป็นทหารนาวิกโยธินด้วยแล้วก็บังคับให้เขาเนี่ยจ่ายเงินมาล่าสุดเนี่ยนะครับเราก็เลย
ค่ะ
สอบถามทางด้านของคุณเอกภพ คุณเอกภพบอกว่าเดี๋ยวจะพาทางผู้เสียหายนะฮะไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากว่าเปิดภาพนี่อันนี้คือตัวเบนซ์นะฮะห้องที่พาไปแล้วปืนขู่สองกระบอก ขอดูภาพนิ่งตอนที่เขาบาดเจ็บเปิดคู่ขนานขึ้นมาหน่อยฮะคุณเอกภพบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นภัยสังคมเพราะจากเรื่องการยืมเงินใช่ไหมค้างกันแค่
ค่ะ ใช่
สามหมื่นห้าพันแต่ปรากฏว่ามีการไปเอาเกินจนกระทั่งเป็นแสนเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะทางทีมข่าวช่องแปด
อืม
เราก็เลยเดินทาง กลับมาตรงนี้ฮะ เราเองเดินทางไปยังจุดที่ทางด้านคุณเออ้างว่าถูกคนร้ายอุ้มเพราะเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นภาพวงจรปิดจะเห็นว่าแก๊งอุ้มเนี่ยมันเดินเข้าคอนโดได้เลยมันก็เลยมีคำถามบอกเอ๊ะทำไมแก๊งอุ้มมันเดินขึ้นมาหาคุณเอได้เลยตามวงจรปิดเราลงไปที่คอนโดนะฮะลองดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งเราไปเจอกับคุณกันคุณกันบอกว่าแก๊งอุ้มเนี่ยตอนแรกที่เดินทางมาถึงเนี่ยเขาไม่มีคีย์การ์ดนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วถามว่าเอ้าวงจรปิดเขาเข้าไปได้ยังไงเห็นบอกว่ารอให้ลูกบ้านออกมาก่อนนี่ฮะอ๋อนี่ห้องตอนที่โดนบุกอุ้ม พอลูกบ้านเดินออกมาหลังจากนั้นแก๊งอุ้มเนี่ยก็เลยเหมือนกับเข้าไปในตึกถูกไหมฮะแล้วก็พาผู้เสียหายคือน้องเอลงมาจากตึก เมื่อกี้น่าสนใจเอบอกว่าผมโดนถุงดำคลุมหัวตอนขากลับแต่ปรากฏว่าทางพี่รปภบอกเอาจริงนะตอนที่น้องเอโดนอุ้มลงมาเนี่ยผมก็ไม่เห็นว่าลักษณะอุ้มนะเห็นว่าเอเดินลากกระเป๋าลงมาแล้วก็ใส่หมวกตอนนั้นผมก็ไม่ได้สังเกตหรอกว่าเอเนี่ยโดนซ้อมหรือเปล่าแต่ที่เรารู้มีรถกระบะเนี่ยมารับจริงๆแล้วคนขับรถกระบะพูดจาเสียงดัง นี่ฮะจนกระทั่งยามเนี่ยก็คือคุณการต้องเดินไปบอกคนขับรถกระบะบอกพี่เบาๆหน่อยคนเขาพักอาศัยอยู่
อืม ค่ะ
วันนี้ทางด้านคุณเอกภพก็เลยพาเหมือนกับให้ไปดูห้องที่น้องโดนอุ้มถูกไหมฮะแต่วันนี้พอเราไปเจอยามยามบอกเอ๊ะไอตอนที่อุ้มตัวออกมาเนี่ยมันเหมือนกับไม่ได้มีบังคับนะเหมือนเดินตามตามกันลงมามีเสียงพี่ยามนะฮะคุณกันลองฟังสัมภาษณ์ดูหน่อยฮะ
ตอนที่ผมเห็นก็ผมก็เห็นแค่เขาลงมาลากกระเป๋าขึ้นรถแค่นั้นนะครับ
ตอนกี่โมงฮะ
ก็ประมาณสักสี่โมงกว่าๆครับตอนนั้น
สี่โมง
สี่โมงสามโมงประมาณนี้ผมดู
วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันที่สิบเจ็ดครับก็มาจอดรถปกติอะครับ
กี่คนขึ้นไปกี่คนที่เราเห็น
ก็สองคนสามคนนะครับแต่ที่แล้วก็จะมีที่หลังก็มาผู้หญิงตามมาเห็นเดินมาอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจ
เราขึ้นไปข้างบนด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วตอนถีบประตูได้ยินไหมข้างบนรู้เรื่องอะไรที่ถีบประตู
ผมไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าผมอยู่ข้างล่างครับ
อ่าแล้วแล้วมารู้เรื่องตอนไหนที่เขามีเรื่องทำร้ายร่างกายข้างบน
ใช่ ก็รู้ตอนคืนที่เขาแบบว่ามีพวกแก๊งอีกหนึ่งมาครับ
อืม
นะครับตอนเช้าก็ตอน ช่วงบ่ายๆผมก็เห็นปกติก็เห็นขับรถออกไปปกติอะครับ
เขาขึ้นไปขึ้นรถไปด้วยกันไหม
ใช่ครับขึ้นรถไปด้วยกัน
เขาเอาผู้เสียหายเอาพวกคนคนผู้เสียหายไปด้วย
ใช่
ตอนลงขึ้นไปข้างบนน่ะ
ตอนลงก็เห็นสี่คนลากกระเป๋าไปด้วยกัน
นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็คือตอนโดนอุ้มเหมือนเดินตามๆกันออกมาขณะเดียวกันหัวหน้ายามคือพี่ทวีผลเราก็ถามจากวงจรปิดที่
ค่ะ
ไอ้แก๊งอุ้มมันหักกล้องได้ถูกไหมฮะคุณทวีผลเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงคือเขาก็ไม่ทันสังเกตตอนที่แก๊งอุ้มเนี่ยมันหักกล้องวงจรปิดแต่เขามารู้อีกทีคือกล้องเนี่ยมันถูกหมุนไปแล้วตอนประมาณตีสามกว่าๆแล้วก็เห็นว่าคุณเอเนี่ยเดินลงมาตามกับแก๊งอุ้มเห็นประมาณนี้อ้าวฟังเสียงหัวหน้ารปภหน่อยฮะ
ค่ะ
ทีนี้รอพอผมเห็นนะว่าเริ่มผิดสังเกตตรงนี้ว่าเขาไขห้องอยู่และกล้องเนี่ยมันเริ่มขยับ กล้องวงจรส่วนกลางมันเริ่มขยับเขาเลยรีบแจ้งผมผมก็เลยรีบมาพอรีบมาก็พอดีว่าเห็นกำลังขยับกล้องพอดีแล้ว เอากล้องลงแล้ว อ่าทีนี้ผมก็จะไม่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นการอนุญาตของเจ้าของห้องใช่ไหมฮะอ่าแล้วยามวิกาลผมก็เลยรอข้างล่างก่อนดูว่าจะบินอะไรเกิดขึ้น ก็ทิ้งช่วงอยู่สักพักหนึ่งก็ถึงได้เห็นว่าขนของลงมา ช่วงประมาณตีสามกว่าเขาขนของลงมาเนี่ยผมก็ยืนดักอยู่อยู่หน้าทางออกนี่แหละ ก็เลยบล็อกไม่ให้เขาออก อ่าแล้วผมก็ถาม
นี่ฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้แจ้งความสุทธิศาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นคือคงอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเจ้าหนี้ติดหนี้
ค่ะ อืม
สามหมื่นห้าพัน แต่ทำไมเก็บตั้งแสนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ